ใจ มีโอกาสได้เป็นสักยบุตรพุทธชินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้าอันนั้นเราได้ถวายเสียง ให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วฉะนั้นก็ ใช้เวลาพอสมควรต่อไป ให้เราเอาเท้าซ้ายเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายตรงๆหลับตาลงเบาๆเหมือนกับเราหลับไม่กดข่มกำหนดลมหายใจไว้ที่จมูกก็ได้ ไว้ที่หน้าท้องพองยุบก็ได้ เพื่อเป็นตัวกำหนดผูกจิตไว้เราจะตั้งใจ ถวายลมหายใจกับพระพุทธเจ้าซึ่งมีพระพุทธรูปนะสามองค์หลายองค์เลย อยู่เบื้องหน้าเราให้เราทำจิตประหนึ่งว่าเราอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแลพระเนตรแลสายตาทอดสายตามาที่เรา เห็นเราทั้งหลายในเสียสละเรือนชานบ้านช่องออกมาปฏิบัติได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ใช้เวลาที่จะนั่งสมาธิกำหนดไป สิบห้านาทีนะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องกรรมฐาน เวลาเรากลุ้มใจ เวลาไม่สบายใจ เวลาอกหักเวลามีเรื่องราวต้องใช้กรรมฐานก็คือให้ตั้งสติอบรมสติของเราแต่ถ้าขาดสติก็เรียกว่าคนบ้า คนบ้าคือคนเสียสติ เรียกพระอรหันต์ว่าสติสัมปันโนฉะนั้นฝึกสติเอาไว้ถือว่าเป็น ความรู้เป็น องค์ธรรมอันสูงสุดทางพระพุทธศาสนา ถ้าชาวพุทธไม่รู้กรรมฐาน ไม่รู้งานที่จะเอามาให้ใจ ได้สัมผัสความเย็น ได้เห็นความเป็นจริงอันนั้นเราก็จะหลงทางเราก็จะหลงในการงานหลงคนรักให้เขาหลอกหลงรัก หลงเกลียดหลงโกรธแล้วก็เป็นโทษกับชีวิตของเราดังนั้นตั้งใจนะได้ประมาณไม่กี่นาทีเพื่อถวายลมหายใจ ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดกับพระพุทธเจ้าถ้าลมหายใจไม่มี ก็คือหมดบุญแล้วอันนั้นเรามีบุญ เอาบุญเก่าที่ทำไว้ดีก็ต่อเติม เสริมเป็นบุญใหม่ให้บุญนั้น ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิม เรียกว่าทำดีให้เคยตัว มันละชั่วให้เคยชิน ทำดีเป็นอาจินจนไม่ได้ยินเสียงนินทา มีแต่เสียงทวยเทพเทวาที่แท้สงสาธุการนะลองดูให้จิตสงบนะฟุ้งซ่านในเรื่องธรรมดา แต่ว่าใครทำได้แสดงว่าเราอาจจะเป็นยอดคน หมาที่ฝึกดีแล้วก็เป็นยอดหมา ม้าที่ฝึกดีแล้วก็เป็นยอดม้า คนที่ฝึกดีแล้วจะเป็นยอดแม้ประเสริฐกว่าเทวดาทั้งหลายด้วยนะลองดูนะ ค่อยๆคลายออกจากสมาธิต่อไป จิตสงบแล้วความรู้เห็นตามเป็นจริงและมีพลัง เรียกว่าสมาธิพละ สมาธิพละ จะมีพลังเยอะแยะเลยฉะนั้นต่อไป ก็จิตเรารวมตัวจิตผ่องใส จะมีพลังมีรัศมีที่แข็งแเราต่อไปเราจะได้แผ่เมตตา อาจจะได้อานิสงส์มา สิบเอ็ดประการคือหลับตื่นทุกวันไม่ฝันร้าย เราเทพไทยปกปักช่วยรักษาผีก็ชอบคนก็ชื่นรื่นอุราแก้วกัดกราอาวุธพิษอวิชชน จิตแจ่มใสผิวพรรณผ่องด่างทองปิดสิ้นชีวิตไม่หลงตายใจสับสน แม้ไม่หมดกิเลสมาร ในย่านคน ยังส่งผลสู่เมืองพรหมพิรมเลยหน้า สองหกเจ็ดนะ อันตมยัง เมตตาปรณังกโรมาเส อหังสุขิโต มิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิตุโก มิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกข์อหังอเวโร มิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัยอหังอภยาปัจโช มิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทอหังอนิโก มิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความ
กาย
สุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาวุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาดีกาวุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กาย
ใจเลยสุขีอัตตานัง
ปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นทุกข์ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพ ตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นพระพุทธเจ้าที่เกิดเป็นอันต ชาที่เกิดเป็นสังเสตชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทินข้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศล ให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันก่อนเคยร่วมกิจการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันนาสิบเอ็ดทั้งพระราชาพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาคณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้ได้ส่วนกุศลผลบุญนั้นทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่นางพระธรณีพระเพิงพระพรายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้และทำมาก่อนแล้วจงทุกคนทุกตนเทอญ เกิดไปแผ่เมตตาหลวง เอาไว้จะได้เป็นประโยชน์กับการสวดนะมันจะทำให้ใจเราสบายไร้ความทุกข์ได้ นะไร้ความทุกข์ได้นะเราก็สวดเอาไว้ตามครูบาอาจารย์ แนะนำหน้าสองเจ็ดแปด ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า ส่วนภูผาแม่น้ำเย็นสันภูผา แม่น้ำเย็น สัพเพนาสตา อาเวราอย่าจองเวรสัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสาธาพรจง
สถา
พรสเพ เทวดาพวกผู้ข้า ขอวิงวอนรุ่งกา ป่าดงดอนตัวสิงกรสุขทุกวันตัว กรสุขทุกวันสเพ ปุครามานุสา มารวมกันเพียงใจ ตดมนต์อภัยกันมีเมตตาอภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพ ปุริสา อิทธิยา มีทั่วไปอิทธิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือ นายเวรก็ให้เป็นผู้มีใจ สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีไป
มาลาวิยามีภัย
มาราเวนสเพ หรือปีศาจปีพวกขาดอาหารกินพวกนี้น้ำตารินไม่ได้กินทรมานไม่ ได้กินทรมานคือเปรตพวกอดข้าวญาติพระเจ้าเพียงพิสารพ่อแม่ ไม่ได้ทานตามสถานในวัดว่าตามสถานในวัดว่า โชคดีพระมาลัยบอกพ่อแม่ ให้ทำบุญทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจจึง
ได้กิน
อิ่มสมใจ จำไว้อย่าทำบาปต้องถูกสาปเรื่องดินไหล ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ยถ้าช้าไป ตายก่อนเอ่ยให้พรญาติโยมนะอันนี้ไลฟ์สดไปด้วยทั่วโลกเลยอเมริกาเยอรมัน ประเทศอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ทุกท่านรับพรจากพระสงฆ์ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภ วัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ
อภิวา
ทนังสิเรสนิจังบุญธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง ภารังวันทามิปันเตสัพพังอปราทังกัมมะตะเมปันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทา มิคุกเข่ากราบพระปะหาคัง อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อภิวา
เท มิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ไมหังมาตา ปิตุนังวา ปาเทวันตา มิสาทารังกราบแทบเท้าบิดามารดาผู้มีพระคุณอันประเสริฐเลิศสูงสุดในชีวิตของข้าพเจ้า ปัญญาวุฒิกะเรเต เต ติโนวาเต นามา มิหังกราบแทบเท้าครูบาอาจารย์พ่อแม่คนที่สองรองจากบิดามารดาผู้ให้วิชาความรู้ให้ความป้องกันในที่ทั้งหลายให้เรารู้ผิดชอบชั่วดีและมีความเจริญก้าวหน้าไม่สิ้นสุดตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานสาธุ กราบคนเดียวก็ได้สาธุอนุโมทามิ เก็บกอง